ก็อยู่บนขบวนรถด่วน เจ็ดห้า กรุงเทพปลายทางหนองคายนะครับ ออกจากหัวลำโพงช้าอยู่ประมาณ เจ็ด นาทีฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยข่าวสักนิดนึงนะครับ นี่ครับกำลังสวนกับขบวนสามหกครับหนองประดุก กรุงเทพครับ มาพูดคุยถึงเรื่องข่าวกันต่อนะครับไหนๆก็อยู่บนรถดีเซลรางแล้วก็พูดถึงข่าวรถดีเซลรางแล้วกันนะครับก็เมื่อวานนะครับเพจ นวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์นะครับ ก็ได้ข้อมูลว่า การรถไฟนะครับได้เตรียมทำข้อมูลที่จะสั่ง รถดีเซลรางเชิงพาณิชย์นะครับมาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คันนะครับซึ่งจะเอามาทดแทนพวก แดวูสปรินเตอร์นะครับซึ่งสั่งใช้งานมานานแล้วก็มีอายุเก่ามากแล้วนะครับ ก็ถ้าใครได้ใช้บริการบ่อยๆก็จะเห็นว่าหลายๆคันนะครับค่อนข้างทรุดโทรมนะครับแม้จะมีการปรับปรุง renovate ใหม่เรื่อยๆแต่ด้วยสภาพรถนะครับที่มีอายุการใช้งานมานานก็ แล้วก็ใช้งานหนักด้วยนะครับก็เลยทำให้รถค่อนข้างที่จะ เสื่อมสภาพนะครับใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วรฟทนะครับก็เลยมีแผนที่จะสั่งรถดีเซลรางใหม่เชิงพาณิชย์ เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คันนะฮะ เพื่อให้สอดรับกับโครงการทางคู่ที่กำลังก่อสร้างด้วย ซึ่งเมื่อก่อสร้างทางคู่นะครับก็จะเสริมสามารถเพิ่มปริมาณเที่ยวรถ ได้จำนวนมหาศาลเลยครับ ทั้งเวลาที่รวดเร็วขึ้น แต่ถ้าสมมติรถ วิ่งได้รวดเร็วขึ้น แต่ยังใช้รถ ที่ไม่ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้โดยสารนะครับ ก็คงไม่สามารถ เรียกจำนวนผู้โดยสารมาหรือทำรายได้ได้ การรถไฟนะครับ ก็เลยมีแผนที่จะสั่งดีเซลราง เชิงพาณิชย์มาใช้นะครับ โดยจะเห็นว่าผมใช้คำเน้นคำว่าเป็นดีเซลรางเนื่องจาก ถ้าใครพอได้ติดตามข่าวเรื่องนี้นะครับ จะพอได้ยินว่า รถไฟมีแผนที่แนวคิดนะครับ จาก แนวคิดของรัฐมนตรีคมนาคมนะครับ ว่าจะจะมีการทดลองใช้นะครับ เป็นรถแบตเตอรี่หรือรถ อี วี ครับ แต่ในที่สุดนะครับ การรถไฟเมื่อได้ทำรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็ ดู ข้อมูลการใช้งานนะครับ ก็พบว่ารถ อี วี หรือรถแบตเตอรี่นะครับ ยังไม่ work นะครับ คือยังไม่เหมาะสมเนื่องจากยังมีการใช้งานไม่เยอะนะครับ แล้วก็ยังมีความ ยุ่งยากนะครับ อาจจะยังไม่เหมาะสมกับการที่จะนำมาใช้งานจริง ก็เลยเลือกรถที่ เป็นลูกผสมนะครับ โดย โดยรถลักษณะดังกล่าวนะครับ จะเรียกว่าเป็นรถ Bi-mode นะครับ ก็คือ สามารถใช้แพนโตกราฟนะครับ รับกระแสไฟฟ้าก็ได้ในช่วงที่มีเสา โอ เอส โอ ซี เอส นะครับ หรือในช่วงที่เขตที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็จะใช้เครื่องยนต์ดีเซล ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ มาจ่ายให้ traction motor ซึ่งรถแบบนี้นะครับ มีการใช้งานอยู่หลายรุ่นนะครับ แล้วก็ทดสอบแล้วว่าใช้ได้ดีนะครับ ก็เลยมีแนวโน้มที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับเวลานี้ และก็เป็นการวางแผนเพื่อถึงอนาคตด้วยถ้า รฟท.คิดจะติดเสาส่งไฟฟ้าหรือเสา โอ ซี เอส นะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ คือว่าจะเดินรถไฟฟ้าทางไกลเนี่ย ก็สามารถใช้รถรุ่นนี้ต่อได้เลย ก็เป็นการที่ลงทุนที่คิดถึงทั้งปัจจุบันและอนาคตต่อกันไปเลยฮะ แล้วเราจะสวนครับ อาจจะเป็นรถด่วนแปดหกนะฮะ ใช่ครับ เป็นรถด่วนแปดหกนะฮะ ก็ผมนับว่าข่าวที่เล่านี้นะครับ เป็นข่าวดีดีมากๆเลยครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ เราจะได้เห็นรถรุ่นนี้นะครับ ในถึงเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่ และรฟท.จะตัดสินใจรถรุ่นไหนแหละครับ แต่ก็คือมีการปักธงแล้วว่าจะใช้เป็นรถ Bi-mode นะครับ ถ้าเทียบกับรถยนต์คล้ายๆรถไฮบริดนะครับ